ทศเราเนี่ยมันเคยยิ่งใหญ่มาก แต่วันนี้เรากัดกันเองมากเกินไป วันนี้เรากลายเป็นหมาขี้เรื้อนแห่งเอเชีย จากเสือตัวที่ห้านะ เพราะอะไรครับ นะเพื่อนๆนะ TikTok อย่าลืมกดติดตามช่อง พิทบูลทูเดย์ไว้ด้วยนะครับเป็นช่องสำรองนะเพราะว่าผมพูด ทีไรแม่งชอบโดนแบนก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับดังนั้นวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองไว้ จะได้ติดตามผมไลฟ์สดได้ตลอดเวลาโดยไม่สะดุดไม่งั้นโดนแบนทีก็หายกันไปทีก็มาโผล่ที อย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วก็ช่องสำรองผมนะครับ ช่องมาร์คพิทบูลแล้วก็พิทบูลทูเดย์มีสองช่องนะครับ ใช้พิทบูลทูเดย์เพราะวันหนึ่งเคยไปทำงานกับพี่ประเดชพี่ไปวง ในหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ วันนี้ก็เลยใช้ชื่อพิทบูลทูเดย์นะครับนะ อย่าลืมไปกดติดตามให้มันครบพันไว้นะครับอ่าหลังนั้นผมก็จะสามารถไลฟ์สลับไปสลับมาได้ถึงเวลาโดนแบนทีก็จะไม่โดนแบนนานขนาดนี้นะครับ เฮียไม่กลัวคนอุดรลุยเหรอเออผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าใครเป็นหมาใครเป็นแมวเนี่ยใครร้อนตัวก็เป็นหมาไปเลยครับ เห็นไหม เออถ้าเกิดก็ดูดีว่าเดี๋ยวผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะรู้ว่าประเทศนี้ มีคนเลือกควายเยอะก็ไปดูว่าผลเลือกตั้งผมไม่ได้บอกนี่ เออว่าตกลงใครชนะแล้วควายเยอะหรือคนเยอะผมไม่ได้บอกซะหน่อยผมไม่ไปคิดกันเอาเองไงอู้กลัวที่ไหนมาดิ สวนอยู่แล้วนะผมเป็นคนคิดบวก ประเทศนี้ก็เป็นประเทศของผมเหมือนกันนี่ทำไมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดเหรอ นะผมไม่มีสิทธิ์จะวิจารณ์เหรอผมไม่ได้วิจารณ์ใครเป็นการส่วนบุคคลซะหน่อย เออหลายๆจังหวัดมึงส่งโจรเข้ามาอยู่ในสภาน่ะให้กูยอมได้ไงอ่ะ เออ มาเลยรถทัวร์กูไม่กลัวหรอก อ่ะอย่ารถขนขยะมาเทก็พอ เออเห็นไหมวันนี้ผมกำลังสร้างนักรบทางความคิดผมอยากคนไทยกล้าคิดไงก้าวอย่ากรอบไง เราฟัดกันเองเรากัดกันเองครับเพื่ออะไรเพื่อจะนักการเมืองเหรอครับผมไม่เข้าใจพวกคุณเหมือนกันคุณทะเลาะกันในเวลาตายพี่กับน้องทะเลาะกันพ่อกับลูกทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะแบ่งข้างเชียร์นักการเมืองอ้าวชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูคุณดูอเมริกาดิครับ ข้อดีของเขาคือครับจบเลือกตั้งทุกอย่างจบ แต่ตอนก่อนเลือกตั้งแม่งหวดกันหนักกว่าเราอีก ใช่ไหมครับก่อนเลือกตั้งแม่งหวดกันหนักแต่พอเลือกตั้งจบแม่งจบ ไอ้ประเทศกูก่อนเลือกตั้งโอ้โหกรรมการไอ้สัตว์กกตทำเหมือนเป็นคนดีอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ควรทำอันนั้นก็ไม่นั้น จบเลือกตั้งแล้วยังกัดกันไม่เลิกเลย เออใช่ไหมดังนั้นไอ้คนดีกกตเนี่ยนะ กูจะสงสัยตัวมึงแล้วว่ามึงทำงานเนี่ยคุ้มเงินเดือนกูหรือเปล่า เออกูดูดิถามเนี่ยนะมีคดีคาอยู่ไม่รู้กี่คดี วันนี้พอจบเลือกตั้ง กูไม่เห็นมีนักร้องทั้งเลย <laughs> เออ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ กามาลาแฮร์ริสนะครับที่คนไทยชอบเรียก แต่ผมอยากให้เราเริ่มพูดในคุณปากผมเริ่มติดไปแล้วกับคุณแล้วเนี่ยผมฟังข่าวมาเนี่ยเป็นกามาลาไปด้วยนะมันชื่อคาเมล่า ใช่ไหมครับเขายังโทรไปแสดงความยินดีและมีสปิริต ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือก็พัฒนาประเทศเข้าไปสี่ปีว่ากันใหม่แต่ประเทศนี้ลบกันไม่เลิกครับและนักการเมืองก็เห็นแก่ตัวมาก ไปมานะคนไทยทะเลาะกันเพื่อนักการเมืองผมไม่เข้าใจครับ ทำไมเราไม่ทะเลาะกันเพื่อชาตินะครับนี่เรากันทะเลาะกันเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเหรอครับ เฮียครับขอความเห็นเฮียกับคุณหญิงหน่อย คืออะไรคุณหญิงหน่อยเป็นยังไงผมก็ไม่รู้จักคุณหน่อยเป็นการส่วนตัวนะ ก็แค่นักการเมืองคนหนึ่ง จะไปมีอะไร คุณหญิงหน่อยเวลา อยู่คุณทักษิณคุณทักษิณดีแต่เวลาแยกทางคุณทักษิณคุณทักษิณก็เย็นเลวแค่นั้นเองก็นักการเมืองอ่ะก็แค่นั้นแหละ เวลาผลประโยชน์ร่วมกันก็ไม่เห็นจะทะเลาะกันเลยไม่เห็นจะขัดใจเลยในเวลาที่คุณทักษิณทำอะไรไม่ถูกต้องนะก็ไม่เห็นกล้าค้านนี่ มาค้านอะไรตอนที่แยกทางกันแล้วจะมีประโยชน์อะไร แล้วคุณหญิงหน่อยก็แค่นักการเมืองคนหนึ่งนะตอนนั้นผมก็ไม่มีราคาอะไรนี่ ใช่ไหมวันนี้แยกพรรคมาก็ไม่เห็นจะรุ่งเนี่ย ไปไม่รอด ตอนเป็นรัฐบาลผมก็ไม่ได้เห็นผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ คุณหญิงหน่อยนี่เกิดเพราะคนดีจำลองนะครับ ใช่ไหม เล่นการเมืองแล้วรวยเนี่ยผมไม่เคยศรัทธาใครสักคน ก็เห็นอยู่นี่ครับเป็นทนายแล้วรวยเป็นไงเห็นหรือยัง เออเป็นทนายแล้วรวยอ่ะไอ้ชิบหายมึงรวยได้ไงวะ แล้วอาชีพที่รวยแล้วคือการโกงไง แล้วถ้าเกิดโกงมาไม่ต้องมาคุยกับผมนะ คนโกงมันจะเป็นคนดีได้ไงอ่ะ นักการเมืองไทยผมบอกเลยผมไม่ศรัทธาสักคนนะ ผมศรัทธาตัวผมเองเนี่ยแหละวันนี้ คุณก็ดูอยู่วันนี้ผมมีความคิดแปลกๆประหลาด แต่ผมว่าความคิดผมมันสร้างสรรค์นะครับ ผมว่าบางคนมันยังงมงายอยู่เลยทุกวันนี้ ไม่ช่วยผมสร้างชาติเลยอะไรวะเอาเปรียบชิบหาย ไอ้เราแม่งวันนี้มีความเป็นอยู่ดีแล้วก็เลือกพอหันกลับมาพัฒนาชาติ หันกลับมาตอบแทนบุญแผ่นดินแต่คนบางคนมึงไม่เคยคิดจะตอบแทนบุญแผ่นดินเลยมึงโกงกินอย่างเดียวตลอดเลยอะวะ ใช่ไหมนักการเมืองนี่มันกัดกันอย่างนี้ยิ่งกว่าหมาฉะนั้นเราเป็นคนอย่าไปกัดกันแบบหมาเป็นนักการเมืองครับ เมื่อเช้าผมดูพี่ไพศาลพืชมงคลโพสต์ ผมไม่ค่อยจะอ่านไลน์เท่าไหร่ต้องขออภัยนะผมไม่ค่อยตอบมือถือด้วยเพราะว่า ชีวิตผมช่วงนี้ไม่ค่อยติดต่อใครเท่าไหร่ นะครับพี่ไพศาลก็บอกว่า ประกาศสิทธิ์ของเจ้าสำนักเขากระโดง กูจะให้มึงเป็นนายกนี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีการพูดถึง พรรค พรรคภูมิใจไทยเขาเป็นเจ้าของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับ เขา ได้ออกคำสั่ง ให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันพาย แล้วก็อ้างคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาว่าเป็นธรณีสงฆ์ครับ อันนี้คือ นายกอุ๊งอิ๊ง ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากเก้าอี้ เห็นไหมครับ กระทรวงมหาดไทยของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ออกคำสั่งเพิกถอน นะครับกรรมสิทธิ์ที่ดินอันพาย ว่าเป็นธรณีสงฆ์ อ่าเห็นไหมถ้าเกิดว่า บริษัทอันพายเนี่ยนะยอมรับก็ต้องคืนที่ดินให้หลวง แต่ถ้ายื้อต่อก็ต้องไปฟ้องศาล ถ้าฟ้องแพ้ ก็เก้าอี้หลุดเหมือนกันนะ แต่ถ้าฟ้องชนะก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็รอดตัวไป เห็นไหมนี่คือความเลือดเย็นของนักการเมือง แต่กระทรวงมหาดไทยไม่กล้าพูดถึงที่ดินเขากระโดงนะ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเกมนี้เล่นขึ้นมาเนี่ยครับ คุณหนูมีสิทธิ์ตกเก้าอี้นะครับ ใช่ไหม นี่ดูความอำมหิต วันนี้นะเจ้าสำนัก พร้อมแล้วที่จะขึ้นมาเป็นนายกแทน แล้วคงจะเริ่มละอาแล้วกับการเดินยืนเป็น background ให้กับเด็กๆให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ภาษีภาษาทางการเมืองขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศสวยพวกหัวงอกทั้งหลายแหล่เล่นการเมืองมาทั้งชีวิตยืนเป็น วอลเปเปอร์ให้นายก นายกพาลูกไปวิ่งเล่น ที่อะไรนะมาเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะใช่ไหมมีลูกพาลูกไปนะสามีพาลูกไปหาเมียที่ทำเนียบลูกวิ่งเล่นสนามหญ้าทำเนียบกว้างใหญ่ไพศาลดี นายกก็วันๆไม่ทำอะไรก็มีรูปถ่ายว่าวันๆเอาแต่เซลฟี่ ประชุมก็เซลฟี่ นะครับนั่งกันก็เซลฟี่ไปไหนก็เซลฟี่ คือไม่มีหาอะไรเซลฟี่ทั้งวันนะครับนะมีรูปเต็มไปหมดส่งมาผมไม่กล้าลงนะ มีคนส่งรูปนายกเซลฟี่ไปนะผมก็ไม่เอามึงอย่าส่งอะไรมาให้กูแบบนี้นะกูเสียว แล้วมีแต่คนนะวันนี้นะ คนในประเทศไทยเองวันนี้ก็ละอาคุณหนูนะบอกให้ อิจฉานายกผมไม่รู้จะอิจฉาอะไรนะแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะ ใช่ไหมก็คือผู้นำประเทศครับวันนี้คุณควรจะนำประเทศครับวันนี้คุณยังเล่นเป็นเด็กอยู่เลย เขาเล่นกับโลกก็เล่นก็เล่นก็เล่นที่บ้านเลยครับ ไปเล่นอะไรที่ทำเนียบครับ ใช่ไหมอันนี้ผมผมไม่ได้พูดเองผมเห็นบนโลกออนไลน์เขาว่าเราเรื่องนี้มาเล่นกันอยู่ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรก็รู้อยู่ตัวเองเป็นเป้าในการโจมตีฉะนั้นทำอะไรก็ควรจะระมัดระวังกันนั่นเองก็แค่เตือนน้องด้วยความหวังดีผมไม่สนใจหรอกครับผมเป็นคนรักลูก มาผมก็ลูกผมมาก่อนอยู่แล้วนะก็ไม่เอาเลย นะครับแต่วันนี้คุณก็รู้อยู่คุณในฐานะของนายกไง ดังนั้นคุณทำอะไรคุณต้องระวังเลยครับคุณจะทำอะไรตามอำเภอใจคุณอยากจะเซลฟี่อยากจะนู้นอยากจะนี้ มันไม่ใช่นะคุณเป็นนายกด้วยเฮ้ย เออกูจะเชียร์เขาก็ไม่ว่าเลยผมแค่พูดให้ฟังเออ เห็นไหมแล้ววันนี้เราเป็นที่มาว่าวันนี้หลายหลายคนเริ่มนะคนในพรรคเพื่อไทยเองนะโถ่เอ้ยวันนี้ ผมมีคนชมรมคนอกหักจากพรรคเพื่อไทยอยู่กับผมเพียบ เออ ใช่ไหมวันนี้ผมมีชมรมคนอกหักจากพรรคเพื่อไทยอยู่กับผมเพียบ ผมมีแซวตลอดเวลาเลยนะพวกนี้พวกชมรมคนอกหัก เออ แต่ผมไม่อกหักอยู่แล้วนะผมด่าทุกพรรค <laughs> รักทุกคนใช่ไหม เออชอบพี่มาร์คแต่อยากให้เป็นกลางความเป็นกลางมันไม่มีหรอกน้องเอ้ย คุณช่วยบอกด้วยอะไรความเป็นกลางคืออะไร เป็นกลางหรือขี้ขลาด นะครับความเป็นกลางคืออะไรครับ ศาลยังไม่เป็นกลางเลย ศาลยังต้องกล้าเลือกเลยครับระหว่างถูกกับผิดนะ ใช่ไหมครับ ศาลเวลาตัดสินนี่ต้องเลือกข้างนะ เป็นกลางไม่ได้นะ ต้องเลือกว่าใครผิดใครถูกต้องฟันธงต้องชี้นะ แล้วไอ้ชายกลางนี่คือคนที่คบไม่ได้สำหรับผมนะ ผมนี่ชัดเจนเลยชอบใครก็บอกไม่ชอบก็บอกนะแต่ไม่แทงกักกักกักเนี่ยผมไม่ชอบคบคนประเภทนี้นะ ความเป็นกลางมันไม่มีมันเป็นคำพูดข้ออ้างวาทกรรมของคนขี้ขลาด ผมไม่ชอบหน้าใครผมบอกกูไม่ชอบหน้ามึง อันนี้เป็นกลางไหม กูไม่ชอบหน้ามึงไงเหมือนเพื่อนสองคนทะเลาะกันเนี่ย ผมไม่ชอบสวมบทชายกลางนะ ถ้าให้ผมช่วยตัดสินกูก็จะบอกเลยมึงผิดไอ้นี่ถูก แต่ว่าเรื่องมึงกูไม่ยุ่งไม่ใช่ผมอะ แต่ถ้าไม่มาขอเอ่ยปากผมไม่เสือก เพราะเป็นเรื่องของมึงสองคนเนี่ยกูจะไปรู้ได้ไงวะตื้นลึกหนาบางผมไม่ยุ่ง แต่ถ้าวันนึงเอ้ยมันถึงมันเรื่องมาถึงผมเนี่ย ผมก็ฟังอะว่าไงว่าไงเฮ้ยอย่างนี้มึงไม่ถูกก็บอกไอ้นี่ไม่ถูกไอ้นี่ไม่ถูก จบ ยังไงคุณก็ต้องเลือกข้างแต่ว่าไอ้กูไม่ยุ่งกูเป็นคนกลาง ไอ้ยี่มึงขี้ขลาด เออ ผมไม่เคยเป็นกลางครับ ผมเลือกข้างตลอดครับแต่ผมจะพยายามเลือกข้างที่ถูกต้องนะ วันนี้ผมไม่ต้องการเพื่อนเยอะไงผมบอกแล้วผมต้องการเพื่อนที่ผมคบแล้วผมสบายใจอ่ะ เพื่อนเยอะคบแล้วแม่งกูปวดหัวขี้ระวัง เพื่อนประเภทงูเห่าไม่อยากคบ ไม่มีหรอกไอ้คนกลางอ่ะ มีแต่คนขี้ขลาดที่ผมเจอมาในชีวิตผมนะ คนกลางแม่งล้วนแต่ขี้ขลาด กล้าเลือกข้างแม่งเลยผิดถูกก็ว่ากันมา แต่อย่างน้อยมึงเหลือเพื่อนหนึ่งคน แต่ถ้ามึงเป็นชายกลางมึงจะไม่เหลือใครเลย เจอไปแล้วไง ผมแม่งทำตัวเป็นชายกลางอ่ะ ไอ้เรื่องของมึงแท้ๆกูไม่รู้เรื่องโอ้ยกูไม่รู้เรื่องอ่ะกูไม่รู้มึงคุยเรื่องอะไรกันกูเหี้ยรับรู้สรุปผมไม่เหลือเพื่อนเลยสักคน ไม่คบผมทั้งคู่เลยโกรธผมทั้งคู่ เออใช่ไหมแต่พอวันหนึ่งว่าผมแบบเนี่ยเอ้ยกูอยู่กับมึงจบกูเหลือเพื่อนคนหนึ่งไอ้เหี้ยนี่เลิกคบกันไปก็จบ <laughs> แต่ชัดเจนไง เออ นะอันนั้นวันนี้นะเห็นไหมครับว่านักการเมืองมารวมตัวกันได้ด้วยผลประโยชน์ วันหนึ่งถ้าผลประโยชน์ลงตัวมันก็จูบปากกันได้ ก็ดูประยุทธ์กับทักษิณนั่นแหละครับ ประยุทธ์ได้เป็นคนเสนอทักษิณกลับมานะ เห็นหรือเปล่าโช เหมือนกันวันนี้โลกที่เกิดความขัดแย้งมันเพราะเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับอย่ามาอ้างเลยความเป็นธงเป็นธรรมกูไม่เชื่อหรอก อเมริกาเหมือนกันอ้างความเป็นตำรวจโลกอ้างนู่นอ้างนี่แต่ท้ายสุดก็ผลประโยชน์ประเทศมึงทั้งนั้นวันนี้ผมเห็นสันดานอเมริกันชัดเจนที่สุด แล้วเผลอๆนะมึงเป็นเจ้าของทฤษฎีสมคบคิด ที่ล่อลวงชาวโลกให้เดินตามถึงเวลามึงก็ถีบหัวก็ส่ง แล้วประเทศที่เดินตามอเมริกานะผมเห็นหลายๆประเทศไอ้จุดจบแม่งไม่สวยเลยนี่หว่า เออลองคิดกันใหม่นะนี่นี่เป็นอีกแค่มุมมองไม่ต้องเชื่อผมนะพูดให้คิดเฉยๆ เออแต่ในชีวิตที่เหลือผมเนี่ยก็คือหาความสุขไปประมาณ ผมไม่ต้องการอะไรแล้วในชีวิตนี้ ถ้าอะไรที่ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินได้ก็จะทำ แล้วก็ใช้ชีวิตจะมีความสุขไปวัน ไม่สะสมทรัพย์สินด้วย มีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวตราบใดที่ผมยังเดินไหวเที่ยวไหวผมชวนคุณไปเที่ยว เวียดนามนี่ก็เพื่ออะไรไปดูด้วยเนี่ยคุณเกิดมาคุณต้องมีความสุขสิ เกิดมาก็ต้องใช้เงินมีก็ต้องใช้ดิมันจะเก็บไว้ทำไม เออ เห็นไหม วันนี้บางคนอายุเยอะแล้วมึงยังงกอีกอะกูก็ไม่เข้าใจล่ะมึงจะเก็บไปทำไมเงินตั้งหนานะมึงจะไปห่วงอะไรเรื่องตั้งหนาลูกเต้าน่ะ ใช่ไหมครับวันที่คุณตายนะ เขาวางแผนจะเผาคุณแล้ว เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะลืมลืมเลือนไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยใช้หาความสุขบ้างสิ ใช่ไหมมึงจะสะสมไปทำไมหนาให้ลูกมันหากันเองบ้างดิวะ ให้กูมีเวลาหาความสุขกูบ้าง เออแต่นั้นหลายคนเนี่ยมึงแก่กันนี้มึงยังไม่คิดจะเที่ยวอีกเหรอมึงยังจะหาเงินอยู่เหรอมึงอยู่ไปกี่วัน อู้ เปลี่ยนที่คิดได้แล้วหาความสุขหน่อยอย่างน้อยตายไปก็ยังแบบมีความฝัน